สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ เป็นตัว Glock 17 นะครับ Gen 5 นะครับ เป็นงาน WE นะครับ แต่ว่าเป็นการ custom นะครับแต่งมาครับ เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยจะมีชิ้นส่วนที่ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่นะครับตัว body นะครับ สไลด์เนี่ยเป็นสไลด์แต่งนะครับ ไม่ใช่สไลด์เดิมของตัว Gen 5 นะครับ นี่นะครับ ส่วนเฟรมล่างนะครับเป็น Gen 5 นะครับ มีตัว ปรับได้ 2 ด้านนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้แขวนสไลด์ไม่ได้นะครับ เพราะว่า สไลด์เนี่ยมันไม่ใช่ของตัว Gen 5 นะครับ ดูนะครับสไลด์ เดี๋ยวมาถอดกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นี่นะครับท่อนล่างนะครับ ตัวนี้เป็น แต่งมาแล้วนะครับ เนาะเห็นไหมลื่นๆอันนี้ ในชิ้นส่วนของท่อนล่างนะครับ ส่วนท่อนบน นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ท่อนะครับ เป็นสีทองนะครับ นี่มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับอันนี้ ตัวฮอปนะครับ เป็นฮอปแต่งนะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็จะแขวนสไลด์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสไลด์มันไม่ตรงกับ ตัวเฟรมล่างนะครับ แต่ว่ายิงได้ปกติดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงให้ดูกันดีกว่า ก็ตัวนี้จะเน้นค่อนข้างเน้นยิงเร็วนะครับ สักครู่นะครับ จะค่อนข้างใส่ยากนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ถ้า ได้ไปแล้วเนี่ยก็ แนะนำ ต้องถอดเล่นบ่อยนะครับตัวนี้ เพราะว่ามัน ไม่ใช่ เฟรมที่มันพอดีกันเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นการแต่งมาแล้วนะครับตัวนี้ แต่สักครู่นะครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนสไลด์มันวิ่งนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ มันจะถีบ ค่อนข้างดี เดี๋ยวผมลองยิงแบบไม่ใส่กระสุนให้ดูว่าสไลด์มันจะวิ่งแบบไหนกัน เอาเดี๋ยวยิงใส่กระสุนมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวส่วนที่เหลือค่อยยิงแบบยิงเปล่าๆให้ดูเนาะ ตัวนี้เป็นงานไต้หวันนะครับ ประมาณ 2 4 6 8 10 นัดแล้วกัน ประมาณ 10 นัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เติมแก๊สก่อน ใครมีสไลด์ ของ Gen 5 อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเอาไป ใส่ต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ให้ดู ตอนที่ไม่มีกระสุนแล้วนะครับ ตัวนี้สไลด์ไม่ค้างนะครับ อย่างที่บอก เห็นไหมครับ สไลด์จะวิ่งค่อนข้างเร็วและกลับมาเร็ว ถีบมือค่อนข้างดีแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็แต่งมาแล้วนะครับ ใครสนใจ นะครับสำหรับรุ่นที่แต่งนะครับตัวนี้เป็นตัว Gen 5 นะครับ เฟรมล่างนะครับ ส่วนสไลด์บนเป็นสไลด์แต่งนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดในการติดต่อดูที่ชื่อคลิปใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ถ้ายังไม่ชอบตัวนี้หรืออยากจะติดตามตัวอื่นก็กดติดตามช่องของเราด้วยก็ได้ครับ จะได้ไม่พลาดปืนใหม่ๆที่จะเข้ามา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ